แม่คนนี้ยังคงคิดถึงและรอการกลับมา กานต์ วิภากรร่ายยาวถึงน้องเสือ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีประเด็นดราม่าออกมาให้ติดตามอยู่ตลอด สำหรับครอบครัวของกานต์ วิภากร เสกโลโซ โดยเฉพาะหลังจากเสือและกวางน้องสาว ขอแยกตัวออกจากบ้านไปอยู่เอง โดยเสือไปพร้อมกับแฟนสาว ทำเอาคนเป็นแม่คอยโพสต์ถึงลูกๆอยู่ตลอดล่าสุดการโพสต์อวยพรวันเกิดให้น้องเสือ โดยโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้า และภาพโมเมนต์ความน่ารักของแม่ลูก และภาพทำบุญถวายภัตตาหารเช้าที่ผ่านมาว่า ถึงน้องเสือลูกแม่ เมื่อวาน เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว แม่เข้าโรงพยาบาลเพื่อเตรียมคลอดเสือ วันนี้ สาม เมษายน เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว พยาบาลก็เข็นเตียงเข้าห้องคลอดตอนเช้า เก้าโมงกว่า แม่ก็ได้เห็นหน้าเด็กน้อยน่ารักที่สุดเลย แล้วแม่ก็หลับไป คนที่ตื่นเต้นที่สุดคือคุณยาย คุณยายโทรศัพท์ทั้งวันทั้งคืนทุกวัน อยู่ห้องเด็กแรกคลอด แล้วพยาบาลก็ให้แม่กับพ่อเข้าไปฝึกอุ้ม อาบน้ำให้นม แต่เขาไม่ให้คุณยายเข้า สงสารคุณยายมากเลย คุณยายได้แต่มองผ่านกระจกทั้งวันทุกวัน แล้วพอถึงวันต้องกลับบ้าน คุณยายเลยพาให้พ่อแม่พากลับบ้านคุณยายซะเลย พ่อกับแม่ต้องไปนอนบ้านคุณยาย รูปนี้ก็ถ่ายที่บ้านคุณยาย เสือเก่งและเป็นที่รักของทุกคน และของคุณตาคุณยายทั้งหลาย เพราะคุณตาคุณยายชอบพาเสือไปเที่ยวกับเพื่อนๆ เสือก็ไปเป็นไกด์นำเที่ยว เรียกทุกคนว่าคุณตาคุณยายทั้งหลาย ป่านนี้คุณตาคุณยายทั้งหลาย คงรอพี่เสือกลับมาหาทุกคนและคนที่รอเสือทุกวินาทีอีกคน คือคนไม่ดีคนนี้ ขออนุญาตรอได้ไหมครับ แม่ที่ไม่ได้เรื่องเลย ขอโทษนะครับ ครบ ยี่สิบห้า ปีแล้ว ขอให้ลูกดูแลตัวเองให้ดีที่สุด แม่ไม่ได้อยู่ใกล้ลูก ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับ แม่เตรียมของขวัญไว้ให้เยอะมากเลยนะครับ แม่จะส่งไปก็ไม่รู้จะส่งไปที่ไหน ถ้าว่างแวะมาเอาของขวัญด้วยนะครับ เผื่อวันนี้มีปาฏิหาริย์ สาธุ แม่ร้องไห้ทุกวันเลย อาละวาดพ่อตลอด ขอโทษนะเสก การแค่นิสัยแย่ คิดถึงพี่เสือ การจะพยายามอดทนนะเสือ พ่อเป็นพ่อที่ดีของเสือนะ พาเขาไปเที่ยวตามประสาพ่อลูกบ้างก็ดีนะครับ รักและคิดถึง ห่วงใยมากที่สุด Happy Birthday to Tiger รบกวนเพื่อนๆอวยพรวันเกิดให้น้องเสือด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฉันคือเสือที่ร้องไห้เจ็บช้ำจนปางตาย ไม่รู้เธอมีใครมาแทนที่กัน ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com